เอาเปลี่ยนซ้ำวะ พ่อใหญ่วงกับบักหยามาถึงมาแก่ผมอยู่ก็มีแววอยู่เด้อเฉียดแห้งมาเมื่อกี้เกมอ่ะ เออเมื่อกี้สองลูกเกมเราเฉียดแห้งนะ เหลือตั้งสี่ลูกนะเกมนะ
ว้าตัวพี่ก็ถือไปถืออ่ะ
0-0เปลี่ยนเอง
หัวเราะ
เอาตีเลยตีเลยตีเลย
อ่านเห็นว่าบอลตกใจ ตกเพียถือเฉยมาหันน่ะ สนามเสียบ่ถือเด้
ตียังสินี่ เอาเปลี่ยนอยู่วะอุ้ย
กันสนามเสียบ่ถือได้มาหัน
ตีบ่ตาย ไม่ เต็มเต็มเลยวะ โอ
เห็นว่าบอ้ลตกใจเห็นว่า
ป้าบุษกตีเดี๋ยว ตีตาแต้มเมื่อหรอน
ผมเอาแจ็คสวยนะ
ตาแต้มเลยเนี่ยเอา
มีเนี่ยดีได้ดีเลย มาแต่แม่
เอา
มาเด็ดที่เด็ดอยู่กับมาแต่แม่ นิ่งแม่อย่านิ่งครับ
โอ้ สองสาม เดี๋ยวฟังนะ ได้ยัก10 นาทีคือดีป่ะ ไม่หอดบ่ละ10 นาที ไม่เกมมันที่เกมก่อน 3-0อาเถอะปุ๊ก
เกี่ยวก็ออกไป
ขนาดตีตาแต้มเลยเนี่ย
เรียนหลังบ้าน
โอ้ยไก่ผลอ่อนเขา
ตัวเขาจีด้วยกันน่ะ มันบอกเอ๊ะ
นั่นหลายจังค่อยบ่ได้ล้าง
กินอะไรกินเรื่อยมั้ง น้ำแรงโง่ก็มานั่งกินเบียร์สุดแล้ว
เออ เปลี่ยนเสยวะ
นี่ออกไปเลยไปกินเบียร์ร้านไหนนี่มีเงินโทษ
ออกเด้อนั่นขาระวังเด้อขาน้อยหักเด้อ
ก็หนาเขาเมีย
ขาน้อยบ่ได้ผัวมันเขาเด้อนั่น
โอ้หลุดไปอันเยี่ยมนี่ เอาเยี่ยมลูกเจ้า
แหนมในได้ย้ำเขาตีมันสิเด่นไปใส่ พวกน่ะเห็นบ่ <laughs> มาแรงเถอะวันนี้วะ ไม่ตีใส่เจ้านี่น่ะ ธรรมดามันตีบ่เสือกแค่เด้
นักต้องมาถ่ายกินเบียร์เนาะ
รถวะอ่อน
นี่เห็นไหม
ไม่ซื้อมา
นี่คือเจ๊
นี่ยังกว่า
ก็ตีเราไปหรอ
นี่ทิพ
บอกให้มันเข้ากัน ให้มันหัดเข้าไปโอ้
เป็นนักกินอาจารย์รับจองของไหนไปบอก อยู่ในหันไหม ห้องไหน
ของเจ้า
เอ้ยตีบ่ถึงเรือ นี่
โอ้ยพอดีเลยพ่อนะนี่ออกไปเบิดเลยเป็นตั้งยวกเลยเนี่ย
นั่นนะระวังขาเลย
ตีรับตีรับ
เอาได้แต้มมาก่อน 1-3
มันดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ได้กัน เดี๋ยวฟังนะคุณรถ เอาคนบอกว่าหรอกเอา 1-3ฮอดบ่ละปุ๊ก <laughs> โอ้สนามแห่งนี้เรียนได้รุ่นไหม
ท้องแดงออกมากมามีจากท้องแดงแต่ล้างตัวกับท้อง
ดีเลย
ปาดท้องแตก ท้องแดง
ขออนุญาตขอสั่งมา
ปาดท้องแดงออก
โอ้เบี้ยววะ
ปาดท้องแดงมันเป็น
โอ้อะไรนะ
ปลาเราเป็นจักเล็กอ่ะ
มันข้างล้างตัวข้างล้างตัวหนาอยู่ได้ข้างล้างตัวบางว่ะ
ลุงอันนั้นให้ไปตัวนึง ลุงแล้วซื้ออย่างของช้างก็จะ
เห็นว่าวันนี้ตัวนี้ลองน้ำมันเหมือนเลยนะ
ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทำมาสิกัน
แล้วก็ได้ไม่ได้หรอก
หืม เออสู้ได้สู้ได้ เอาอีก เออนั่นละ นั่นอันตรายไหม มึงอะไรปลูกเนี่ย
ยังอยู่สามหน่วยละ
โอ้ยังดูแสกเตะเอาเหรอวะ ตีเสียสาม
เสียยังไง
ดูให้เราดูห้อง
แต่ละเลิกตีนี่ละ
เออตีละพา
เจ้าเขาสาม
อ้าวหาคือเก่า
ได้แล้วลูกเนี่ย
หลุดเลยเนี่ยหา
ขอดึง
เสียหา
เออได้แล้วลูกเนี่ย
เออเกือบตายแล้ว 4-1โอ้ใครเท่าตีก่อนจากลูกแล้วอ่ะนะ ร้องซื้อนะร้องมือเข่านะว่าจะเข่าได้ว่าแต่นี่ เอาคือครับผม มีคนกวนมือนี้ดี
เขาคิดอันนี้มาแล้วจาก
เอียง ว่าแต่บ่ฝังลงลึกกับกัดได้ 4-1
ไม่ใช่หน่อยครับลูกก็คุ้มเสือ
โอเค
เนี่ยแต่ผมว่าหลอกกำหัวมีหน่อยสิ
ยาน เออรับสองให้รับหนึ่ง ตีรับปะเท้า
แล้วมัน8,000อยู่เลย มัน8,000อยู่เลย
เขาเนี่ยโอ้เปลี่ยนปะ
เมื่อกี้น่ะคิดถึง6,000กว่ามันหลายปีอยู่เลย
เออเอาเออตีรับสองมา ตียังบ่ถึงจะลูกนี้หนักก็ลูกนั่นวะ มันหนักก็ลูกไอ้
หน่วย
73วะ
สอง
ตีไหมตีรับสองไหม
มันยังไงเดี๋ยวตี
ตีรับสองถอยด้านขา พยายามมองหน่อยเดี๋ยวมันถือขา เบิ้งยงติโอ้โหคือเนียนข้างเนียนเนี้ยแต่ว่า เอาจนว่าหัวปักหัวขวบหมดเราตีกันเลย 3 4
มาโตมันกัน ฝรั่งเศสแบบร้อนๆเนาะ
ล็อกบักดานิเอลล็อกเชอร์
เออ ตีกับตีครับโอ้ ไอ้มุกกู
ล็อกเชอร์ ใจเย็น อ่ะครับสุดสนามครับ เห็นมั้ยล่ะ เบียดเม็ด โอเคโอ้ขี่แกนมา
เขามากินไก่ผมก็มากินไก่เขากินกับไก่ผมมากิน
3 4ได้บอกกูไปใส่
หนีไปแกนออกเลย
เอาบ่ออกระบาดที่นี่มึง เสียดเฮาล่ะเสียดเฮาเสียดเฮาบัดนี้อ่อน เสียดเฮาให้ตีใส่ถือซ้ำบอลละนาง
มันก็ถือว่าไม่แจกที่ไหนกู
โอ้ถือปะ เอาอีกสองลูกเอา นี่เข้าไปหมองไหน ห้ามรุดก็แล้วกัน โอ้อันนาบานให้นาบานไปก่อน มันเข่าดีป่ะ อย่าว่าแกนออกเด้อลูกนี่
วันนี้เฮียนต้นน่ะนะ
เออถือกันเอาสองเอา
เดี๋ยวขอหาหมอแป๊บ
ให้ดีๆให้ดีๆตอนต่อไปยังลูก ยังตัวสนใจน้ำใหม่นะมีนั้นพี่น้องไม่ไหว
หยวก
โอ้ นึกว่าตัว โอ้รู้เลยได้ปูนะ
โอ้ย
สองแล้ว สองแล้วสองแล้วเข้าไปลูกที่สามโอ้เอาบ่ได้ปะตีรับไหมตีเลยเดี๋ยว
ตีรับสาม
เออสี่หมดแล้วสี่ ห้าหมดแล้วหาเป็นแปด
คือเป็นอย่างนั้นเลยยังบอกอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวมันมีหลายอันอยู่หรอกผูกแต่มาท่านหักมา ก็เด็กน้อยก็จังว่าเด็กน้อยละ มันก็ต้องจำเป็นละเด็กน้อยเนาะ คันซั่นเขาสิว่าเด็กน้อยติเนาะ บ่ฮอดเด้อนั่น ตีเด้อเกมเด้อ
เขากอดแจ้นเอาเตรียม
ลูกนี่วิเลยเนี่ยมันเข้ามือจนได้ละ น้ำหนักมันได้อยู่ไหม ตัวนั้นเปลี่ยน เปลี่ยน ตัวนั้นเบาหรอไหม เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เออ ใกล้ๆ กูตีบ่ถือได้เนี่ย เอาถือว่าจอดพร้อมกัน เอาเสี่ยงวะ เสี่ยงวะ
ห้องรอบอยู่
ก็ตีจอดได้นี่ จอดลงเลย เรียบร้อย ไป เอาอีกลูกเก็บไว้น่ะ
เขาตีรับบ่นอน ตีห้องซักตีนะ
เอาแนวมันน่ะ
เออ มา มาดิ บ่รอดดอกพวกว่าสัว บ่เปลี่ยน เออ ตี เปลี่ยน
เรียบร้อย
มันต่ำอย่างในสนามแห่งโคก
โอ้
หนึ่งเกม มันต่ำอย่างอีหลีเด้อสนามแห่งนี่ เกม